ท่านผู้ชมที่นั่งรอรถไฟที่ชานชาลาในสถานีตามต่างจังหวัด จะสังเกตเห็นเสาสูง และแขนของเสายื่นออกมาขนานกับทางรถไฟ ซึ่งจะติดตั้งเกือบปลายชานชาลาทั้งสองฝั่ง ท่านผู้ชมที่สังเกตเห็นคงสงสัยว่าไอเสานี้มันมีไว้ทำอะไร เมื่อรถไฟวิ่งเข้าสถานี ก็ยิ่งทำให้เกิดคำถามสงสัยเข้าไปอีก เพราะเห็นคนขับรถไฟยื่นตัวออกจากหัวรถจักร และก็โยนอุปกรณ์ที่หน้าตาเหมือนห่วง โยนเข้าไปที่เสาต้นที่1 แล้วก็ไปรับจากเสาต้นที่2 ซึ่งอุปกรณ์ที่มีหน้าตาเหมือนห่วงนี้ มันก็คือ ห่วงทางสะดวกนั่นเอง ตอนนี้ท่านผู้ชมคงสงสัยว่า ห่วงทางสะดวกคืออะไร แล้วทำไมพขร.ต้องคว้าห่วงนี้ไปด้วยล่ะ ในคลิปนี้นะครับ ผมก็จะมาอธิบายในเรื่องเกี่ยวกับ ห่วงทางสะดวก Presented by TUM Twenty-Four ครับ ห่วงทางสะดวก คือรูปแบบการให้ทางสะดวก หรือการอนุญาตให้รถไฟออกจากสถานี ซึ่งเป็นอุปกรณ์ชิ้นสำคัญที่เกี่ยวข้องกับความปลอดภัย และการเดินรถไฟในพื้นที่ที่มีขบวนไม่หนาแน่น และไม่ได้ใช้การควบคุมด้วยระบบอาณัติสัญญาณด้วยระบบอัตโนมัติ ซึ่งถ้าหากขบวนไหนไม่ได้ห่วงนี้ไป ก็จะไม่อนุญาต หรือไม่มีสิทธิ์ได้เคลื่อนตัวออกจากสถานีครับ ซึ่งสิ่งนี้เป็นส่วนหนึ่งของการจัดการเดินรถไฟ โดยใช้ลูกตาทางสะดวกเป็นการเช็คความปลอดภัยในการเดินรถ สมมุติว่ามีสถานี2แห่งชื่อว่าสถานีกและสถานีข ระยะทางระหว่างสถานีกไปสถานีขจะเรียกว่าตอน โดยสถานีกจะเรียกว่าต้นตอน ส่วนสถานีขก็จะเรียกว่าปลายตอน การที่จะปล่อยขบวนรถไฟเข้าไปในตอนนั้น ต้องมั่นใจว่าไม่มีขบวนไหนตกค้าง หรือวิ่งอยู่ในตอน หรือไม่มีการปล่อยขบวนรถสวนมา ถ้าทางเคลียร์ก็จะเรียกว่าทางสะดวก ในการเดินรถไฟจะมีกำหนดว่า ถ้าสถานีกปล่อยขบวนรถออกจากสถานี แล้วมีขบวนที่2ตามมา ถ้าหากขบวนแรกยังไปไม่ถึงสถานีขอ ทางสถานีกก็จะปล่อยขบวนที่2ออกจากสถานีไม่ได้เด็ดขาด จะปล่อยได้ก็ต่อเมื่อขบวนแรกนั้นถึงสถานีขอแล้ว และทางสถานีขอก็แจ้งให้กับสถานีกว่าขบวนรถมาถึงแล้ว จึงจะปล่อยขบวนที่2เข้ามาในตอนได้ ซึ่งเราจะเรียกสิ่งนี้ว่าตอนสมบูรณ์ ซึ่งข้อเสียของหลักตอนสมบูรณ์ก็คือ ถ้าเป็นช่วงสถานีที่ห่างกันมากๆ ขบวนรถที่ตามมาก็จะต้องรอนานไปด้วย วิธีแก้ปัญหาในยุคนั้นก็คือ การเพิ่มสถานีเข้าไปเพื่อลดความยาวของตอนนั้นให้สั้นลง ถ้าท่านผู้ชมนั่งรถไฟออกต่างจังหวัดบ่อยๆ จะสังเกตเห็นว่าทำไมบางสถานีถึงตั้งอยู่กลางทุ่งหรือกลางเขาโดดเดี่ยว โดยไม่มีบ้านคนให้เห็นในบริเวณรอบสถานีเลยสักแห่ง นั่นก็เป็นเพราะว่าสถานีนั้นไม่ได้เน้นการรับส่งผู้โดยสารเพียงอย่างเดียว แต่จะทำหน้าที่การให้ทางสะดวกกับรถไฟ และการทำการสับหลีกรถไฟนั่นเองครับ อุปกรณ์ที่สำคัญที่ใช้ในการขอทาง ให้ทาง และคืนทาง ด้วยระบบลูกตาทางสะดวกนั้นมีอยู่ด้วยกัน3อย่างหลักๆ คือ 1. เครื่องตาทางสะดวก เป็นตู้เหล็กขนาดใหญ่สีเขียวขี้ม้า มีหน้าที่ใช้ในการติดต่อสถานีระหว่างกัน โดยแต่ละสถานีจะมีอยู่2เครื่อง เครื่องที่1 หรือเครื่องฝั่งซ้ายจะใช้ติดต่อสื่อสาร และจับคู่กับสถานีก่อนหน้า ส่วนเครื่องที่2 หรือเครื่องฝั่งขวา จะใช้ติดต่อสื่อสารและจับคู่กับสถานีถัดไป ซึ่งทั้งสองเครื่องจะส่งสัญญาณเสียงมาแตกต่างกัน นายสถานีสามารถแยกเสียงได้ว่าเครื่องที่จับคู่กับสถานีใดส่งเสียงดังมา ด้านหน้าของเครื่องตาทางสะดวกนั้นจะมีมือบิดสีดำ ตรงมือบิดนั้นจะมีป้ายสถานะ3อย่างคือ ทางปิด ขบวนรถจะถึง และขบวนรถออกแล้ว โดยหลักการทำงานจะคล้ายๆกับตู้กาชาปอง ลูกตาทางสะดวกทำหน้าที่เป็นหลักฐานในการอนุญาตให้รถไฟสามารถออกเดินทางได้ ทำด้วยโลหะ มีทั้งแบบกลมและแบน เนื้อผิวถูกสลักเป็นชื่อสถานีที่เครื่องนั้นถูกจับคู่เอาไว้ พร้อมตัวเลขที่แสดงว่าลูกตานั้นคือหมายเลขอะไร เอาไว้ตรวจสอบทั้งสถานีต้นตอนและสถานีปลายตอน ห่วงทางสะดวก มีลักษณะเป็นห่วงกลมๆ ช่วยให้คนขับรถไฟคว้าห่วงได้อย่างสะดวก และมีกระเป๋าเล็กๆ มีไว้บรรจุลูกตาทางสะดวก ซึ่งในแต่ละประเทศนั้น ห่วงทางสะดวกมีหน้าตาแตกต่างกัน สมมุติว่าตอนนี้ผมอยู่สถานีคลองตัน สถานีก่อนหน้าคือสถานีหัวหมาก และสถานีต่อไปคือสถานีมักกะสัน มีรถไฟขบวนหนึ่งมาจากสถานีบ้านทับช้าง มุ่งหน้าสู่สถานีหัวหมาก และจะวิ่งไปที่สถานีคลองตัน และมักกะสันตามลำดับ ในตอนนั้นทางสถานีหัวหมากก็ใช้เครื่องตาทางสะดวก โดยกดลงไปบนมือบิด เพื่อเคาะเรียกส่งสัญญาณไปให้สถานีคลองตัน จังหวะที่หัวหมากเคาะขึ้นสัญญาณนั้น เครื่องก็จะส่งสัญญาณดังเกร็ง ขึ้นที่เครื่องทางสะดวกของสถานีคลองตัน ประมาณว่าคลองตันขอทางหน่อย ทางสะดวกไหม มีรถสวนมาหรือเปล่า เมื่อคลองตันได้ยินก็ส่งสัญญาณกลับไป เครื่องทางสะดวกของสถานีหัวหมากก็ดังเกร็งประมาณว่าทางสะดวกจ้ามาได้เลย หลังจากนั้นคลองตันก็บิดมือ หมุนจากทางปิดไปที่ขบวนรถจะถึงเพื่อให้ทาง ซึ่งเป็นการยืนยันได้ว่าทางระหว่างหัวหมากกับคลองตันสะดวก 100% ในจังหวะเดียวกันนั้น หัวหมากก็จะบิดมือ หมุนจากทางปิดไปที่ขบวนรถออกแล้ว เพื่อปลดล็อกให้ลูกตาทางสะดวกออกมาจากเครื่อง แล้วนำมาใส่ในห่วงทางสะดวกเพื่อไปให้คลองตัน จากนั้นนำห่วงมาแขวนไว้บนเสาตรงชานชาลา รอรถไฟมาและคว้าห่วงไป เมื่อคนขับรถไฟคว้าได้ห่วงมาแล้ว และกำลังเดินทางไปที่สถานีคลองตันนั้น ทางสถานีคลองตันก็จะต้องขอทางไปที่สถานีมักกะสัน โดยใช้วิธีเดียวกันนี้เพื่อความต่อเนื่องของการเดินรถไฟ กระบวนการขอทางทั้งหมดต้องเสร็จสิ้นก่อนรถไฟจะไปถึง เมื่อรถไฟมาถึงคลองตันแล้ว คนขับรถไฟก็จะยื่นตัวออกนอกหน้าต่าง เพื่อส่งห่วงคืนที่เสาต้นแรก เมื่อส่งเรียบร้อยแล้วก็ไปรับห่วงใหม่จากเสาต้นที่2 ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ จนกว่าจะถึงปลายทาง ซึ่งถ้าหากรถไฟจอดสถานีก็สามารถรับหรือส่งห่วงจากนายสถานีได้เช่นกัน เมื่อห่วงถูกส่งแล้วแต่ไม่ได้หมายความว่าทุกอย่างจะจบ เพราะตอนนี้สถานะรถไฟระหว่างหัวหมากกับคลองตัน ยังเสมือนมีรถไฟถือครองอยู่ ดังนั้นจะต้องทำการคืนทางกลับเพื่อเข้าสู่สภาวะปกติ ทางสถานีคลองตันก็จะนำลูกตาทางสะดวกหย่อนเข้าไปในเครื่อง เหมือนหย่อนเหรียญลงกระปุกออมสิน พร้อมเคาะสัญญาณไปหาหัวหมากประมาณว่า รถไฟมาถึงคลองตันเรียบร้อยแล้ว เมื่อหัวหมากได้ยินสัญญาณก็เคาะสัญญาณตอบกลับเพื่อทำการคืนทาง โดยคลองตันจะกดเครื่องทางสะดวกค้างไว้ เพื่อให้หัวหมากบิดหมุนกลับไปที่ทางปิด เมื่อหัวหมากทำเรียบร้อย ทางคลองตันก็ต้องบิดไปที่ทางปิดด้วยเช่นกัน เพียงเท่านี้กระบวนการคืนทางก็สิ้นสุดเป็นอันที่เรียบร้อย ถึงแม้ว่าในปัจจุบันจะมีการใช้สัญญาณไฟสี ระบบไฟฟ้ารีเลย์ ระบบคอมพิวเตอร์ เพื่อใช้ในการควบคุมการเดินรถมากขึ้น การใช้ระบบลูกตาทางสะดวกก็จะเริ่มลดน้อยลง และถูกแทนที่ด้วยระบบที่ทันสมัยขึ้น แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะใช้ระบบนั้น 100% นะ ยังคงมีการใช้ในเส้นทางที่ขบวนรถน้อย หรือเส้นทางที่มีขบวนรถวิ่งเพียง 3-4 ขบวน เพราะว่าต้นทุนในการติดตั้งระบบและการบำรุงรักษาในเส้นทางที่มีรถวิ่งน้อยมากๆนั้น ย่อมมีคุ้มค่าอยู่แล้ว การใช้ระบบนี้ก็สามารถเดินรถไฟให้ปลอดภัยได้ด้วยเช่นกัน แม้แต่ประเทศที่ระบบรางพัฒนาแล้วอย่างเช่น อังกฤษ ญี่ปุ่น ออสเตรเลีย อินเดีย ไต้หวัน ก็ยังมีเส้นทางสั้นๆหลายเส้นทางที่ขบวนรถไม่หนาแน่น ก็ยังใช้ระบบลูกตาทางสะดวกกันครับ ส่วนเส้นทางที่มีการใช้ห่วงทางสะดวกมีดังนี้ครับ สายเหนือเริ่มจากสถานีศรีละอาดถึงสถานีเชียงใหม่ และสถานีชุมทางบ้านดาราถึงสวรรคโลก สายอีสานเริ่มจากสถานีชุมทางถนนจิระถึงอุบลราชธานี และสถานีขอนแก่นถึงหนองคาย สายใต้เริ่มต้นจากชุมพรถึงสุไหงโกลก ปะดังเปซา คีรีรัตนิคม กันตัง นครศรีธรรมราช และชุมทางหนองปลาดุกถึงน้ำตกและสุพรรณบุรีครับ สายตะวันออกเริ่มต้นจากชุมทางคลอง 19 ถึงด่านพรมแดนบ้านคลองลึก และยังมีช่วงคลองตันถึงหัวหมากที่ยังใช้ห่วงทางสะดวกชั่วคราว แทนการใช้ระบบไฟสีครับผม สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าอยากให้ผมทำคลิปแนวรถไฟแบบนี้อีกก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับผม Goodbye สวัสดีครับ